อะไร
ผัดหมดไหม
ไม่แล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ พริกแดง
ผัดเผ็ด
อืมอืมอืม เด็ดเด็ด เครื่องในไก่อันนี้เครื่องในไก่ มีกระเพาะหิน กระเพาะหินมีตับ เครื่องในไก่ กระชาย มีกระชาย มีกะเพรา ใบมะกรูดนี่ใส่ไม่หมดหรอก ใบมะกรูด พริก ใส่พริก ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ นี่กะเพราก็ ไม่ฟัง ต้องผัดเผ็ด เครื่องใส่ เครื่องใส่ กำลังจะผัดอะ เป็นหลานทอดไข่ให้ปุ๊กก่อน ทอดไข่ให้ปุ๊กก่อนปุ๊กไปโรงเรียนแต่เช้า อันนี้ก็ทอดไปทอดโอ้ทอดนี่แหละผัด กินกาแฟ กาแฟต่อเลย มันร้อนก่อน อืม ด้วยผ่าผ่า เอาผ่าไปหน่อยหนึ่ง อืมไข่ฟุกแค่นี้แหละพอ ไข่ให้ฟุก ให้ฟุกก่อน ข้าวก่อนไปโรงเรียน อืมอืมอืม ไข่ทอดสี่ดู ไข่ไก่มันเป็นเรื่องไม่กินอะไรไม่รู้นะ ไม่แดงอ่ะ เออไข่ไก่ไม่แดงเลย ป้าซื้อมาแดงกว่านี้ไหม นั่นเลี้ยงอาหารใครซื้อมา ไข่ทอด อืม จับ ทอดพระล้านชาย ปูปู ปูแล้วโห ปูดิ ไฟอ่อนใส่ไฟอ่อนนะเจ้าปู รวบ นี่ก็นี่ก็หด ปู เอาสีหน่อยเด้อ ไข่ ทอดไข่เจียวหลานชาย สีสันสีสัน น่ากิน ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้ว <coughs> ผัดเผ็ดแล้ว ไก่ ไม่ใช่ผัดชานะ แต่เครื่องผัดชาผัดชาต้องใส่ พริกกระเทียม ตำพริกแห้ง นี่ผัดเผ็ด นี่ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ เผ็ดเครื่องใน นี่ น้ำมันน้อยไหม
อืมก็แม่บอกโถ
เออนิดก็ได้
พอแล้ว
มันมันมากก็เลี่ยนมันไก่ก็มันนี่พอแล้ว
ไม่มีมันหมกหมดแล้วไม่ใช่
ล่ะ
ไม่ใช่หนัง
อืมลอกลอกมันออกหมดเลยเหลือแต่เนื้อเนื้อนี่แหละโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ไปเอาน้ำให้ เฮ้ย โอ้ย ไม่ผากมันผ้าไม่ภาพมันผ้า ที่วางตรงนี้ที่วางตรงนี้ที่มันเปียกไง วางตรงนี้ที่มันเปียกอืม อะไรลงไปแล้วไก่ เออ เมื่อกี้ ผงชูใจใส่ผงชูใจ ใส่ผงชูใจนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยเห็นไหม
ใส่น้ำตาลทรายใส่อะไรใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือน้ำปลาก็ได้ได้เนี่ยเออใส่ซอส
ใส่ซอสใส่น้ำปลา ไม่รู้อ่ะแม่อยากปรุงอะไรล่ะใส่
นะคะ ใส่ซอสดิซอสมันถึงพอไหมล่ะ
ใส่ใส่อ่ะใส่ใส่ถูก
หม้อดีแล้ว หม้อดีแล้วตอนนั้นแหละมันก็ต้องใส่ อืม ซอสฝาเขียว
น้ำปลาเลยไง
ใส่น้ำปลาก็ได้แต่มันจะเป็นน้ำไหม
อืมเป็นน้ำไม่นั่นหรอก
พ่อพ่อ
เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
เดี๋ยวเค็ม
เกลือล่ะ
<laughs> น้ำปลาเออนั่นแหละก็ว่างไง ใส่กระชาย กระชายลงไปแล้ว <coughs> สุก อ่า กระชาย
น้ำ
แล้วก็ใส่พริก เสร็จแล้วก็ใส่พริก <coughs> ใบมะกรูดลงไป ใส่พริกใส่ใบมะกรูดใบกะเพรา
ใบกะเพรา เผ็ดพอ
พอแล้ว ใบกรูดใบกะเพราเสร็จพอแล้ว ขวัญพุ่งเลย นี่ก็แค่นี้ผัดเผ็ด ทีนี้ก็จบแค่นี้แหละเสร็จแล้วเรียบร้อยเอาขนคุกคุก คลุกเคล้า